มามากกว่านั้นนะครับ มา ซ้ายยี่สิบขวาสามสิบบริษัทก็จ่ายแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สมมุติว่าวันวันใดวันหนึ่งเนี่ย <coughs> มันเกิดขึ้นอยู่แล้วครับ มีการเติบโตขององค์กรทางด้านซ้าย
อะไร
และด้านขวานะครับ ถึงหกร้อย หกร้อยซ้ายและหกร้อยขวา
เป็น
บริษัทมีตำแหน่งให้นะครับ ตำแหน่ง Manager ตำแหน่ง M นะครับ
เกิดไป เกินไป
มีตำแหน่ง Manager ให้นะครับ ผู้จัดการฝ่ายการตลาดนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน
ครับพี่ ครับ
นะครับ และนับต่อไปนะครับ หกร้อยหนึ่ง หกร้อยสอง นับต่อไปเรื่อยนะครับ ถึง หนึ่งพันแปดร้อย ทางด้านซ้ายและด้านขวา
พี่ป๋อผมบันทึก
นับต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ผมบันทึกทุกข้อ
ไม่ได้ไปเริ่มนับใหม่ บริษัทขึ้นตำแหน่งให้เป็น director นะครับ ห้าหมื่น บาทต่อเดือน ครับ แล้ววันนี้คืนนี้กับ พอองค์กรมันขึ้นมาขนาดนี้มันสับมันจะไม่หยุดนะครับ มันจะโตขึ้นมาโดยตามระบบนะครับ จนถึง สี่พันสองร้อย ซ้ายและ สี่พันสองร้อย ขวา นะครับ ขึ้นตำแหน่งสูงสุด คือตำแหน่ง President นะครับ จะมีรายได้นะครับ หนึ่งแสน บาทต่อเดือน โดยที่คุณไม่ได้บริโภคสินค้าในบริษัทเลยนะครับ มาดูนะครับ แล้วก็ พอได้ตำแหน่งนะครับ ตั้งแต่ เอ็ม วี พี เนี่ยครับ คุณจะได้ประกัน หนึ่งล้านบาท ประกัน พี เอ นะครับ หนึ่งล้านบาท คือ คุณจะต้องอุบัติ อุบัติเหตุเท่านั้นนะครับ หรือเสียชีวิตนะครับ ถึงจะได้ นะครับ และที่สำคัญที่สุดคือเป็นมรดก เป็นมรดกได้นะครับ ตรงนี้เมื่อเราเสียชีวิตในการที่เรากรอกใบสมัครไปแล้วนะครับทางด้านขวามุมเล็กๆ
ศูนย์ศูนย์หนึ่งอีกศูนย์หนึ่ง
ทางด้านขวาข้างล่างนะครับ จะมีผู้รับมรดกสืบทอดของท่านไม่ว่าองค์กรของท่านเนี่ยจะโต
นั่ง
เล็กมากน้อยเท่าไหร่นะครับ ลูกของท่านอายุแค่ ไม่เท่าไหร่แค่รู้จักรหัสสี่ตัวก็สามารถรับเงินตรงนั้นได้เลย ครับ ธุรกิจของเราคิดว่าทำง่ายไหมครับ รายได้ของเราจ่ายเป็นวันนะครับ มีผู้ใดสงสัยถามได้นะครับ มีอะไรไหมครับ ถามได้นะ ถามได้เลย คุณพี่คิดว่าทำได้ไหมครับ
หน้าหลังนะพี่
ง่ายไหมครับ
ยอด
นะครับ เราหาคนแค่สองคนเท่านั้นนะครับ
หน้าหลังหน้าหลัง
แล้วก็ทำ
โอเค
ข้อหลักก็คือข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม ข้อหนึ่งก็ หุ้นส่วน สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ การเป็นหุ้นส่วนกับบริษัทยักษ์ใหญ่นะครับ คิดว่า แพงไหมครับ ไม่สงสัยเหรอครับว่า สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนนเนี่ย เป็นเงินเท่าไหร่ ครับ ก็ขอจบ
ลานบินก่อนลานบินก่อน ลานบินจะจบเลย
ถือว่าทุกท่านคิดว่าทำได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่า คิดว่าทำไหมครับ
ค่ะ
อ่า ก็ขอให้ทุกท่านนะครับที่ทำในวันนี้ขอให้รวยๆเป็น President กันทุกๆคนนะครับ
ค่ะขอขอบคุณ